สวัสดีค่ะพี่น้อง ยังจำกันได้บ่ค่ะ น้องดารินน้อย <laughs> ที่เป็นลัมปิสกินนะคะ ที่นิดาได้รักษาไปค่ะ ตัวนี้ที่เป็นแบบสาหัสสาหัสเลยละค่ะ เนี่ย นี่ก็เป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะ ที่น้องหายเนาะ นิดาก็จะมาอัปเดตนะคะ ตุ่ม อัปเดตแผลเป็น อัปเดตตุ่มแผลของน้องเนาะ นี่ค่ะ ที่นิดาใช้ระยะเวลาในการรักษาตอนที่เป็นนั่นก็ประมาณเดือนเนาะ นี่กะหายแล้ว 2 เดือนค่ะ จากมื้อที่นิดาลงคลิปไปอะเนาะ เนี่ย ที่น้องเป็นตุ่มแล้วก็นอนแล้วก็ชักกระตุกอะค่ะ นี่ รอดมาเป็น <laughs> งัวให้ค่ะพี่น้องค่ะ สูนเขา สูนเขาแล้ว พร้อมเรียบร้อย เนี่ย เบิ่งค่ะ นำหน้า แต่ก็ไคอยู่ค่ะ บ่เป็นแบบว่า บ่เป็นแบบแหว่งๆ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ไอ้บางโตนะคะ ที่แบบเป็นนำจมูก อันนี้ก็ตรงจมูกก็เป็นแผล เป็นรอยอยู่เด้ค่ะ ถ้าสังเกตดีๆ น่ะ ดาริน ดารินเอ้ย ที่แบบบ่เป็นจมูกขาด บ่หูขาด คือบางโตเนาะ ตาอีโตนนะคะ พี่น้องค่ะ ที่นิดาเคยเห็นน่ะ ที่เห็นน่ะ คือแบบกินหู กินจมูก กินแบบจนแหว่งไปเลยอะค่ะ แต่ว่าไคอยู่นี่กะกลับคืนมาได้ เอากลับคืนมาได้ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ <laughs> ดื้อดื้อค่ะ เนี่ย แต่ว่ารอยแผลเป็นก็ยังมีเห็นเป็นปูดๆ อยู่เนาะ เนี่ย รอยแผลเป็นก็ยังมีให้เห็น เต็มตัวโลดค่ะ นึกว่าแม่นนั่น <laughs> นำหน้า ดื้อดื้อ นั่นน่ะ เนี่ย มื้อนี้มาอัปเดตแผลเป็น อัปเดตอาการที่เฮารักษาหายแล้วเนาะ ของน้องดารินนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะ พี่น้องที่ถามเข้ามา ไอ้เรื่องสูนเขางัวน้อยนะคะ สูนเขาว่าเป็นจั่งใด แผลเป็นจั่งใด แต่ว่าจริงๆ แล้วนิดาก็ลงให้เบิ่งหลายคลิปอยู่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสองตัวนี้นิดาก็สูนเอง สองตัวนี้นิดาเว้าเรื่องสูนเขาก่อน <laughs> เดี๋ยวเว้าเรื่องสูนเขาให้ฟังก่อนเนาะ สองตัวนี้นะนิดาก็สูนเอง แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพาเบิ่งค่ะ พาอัปเดตให้เบิ่ง ฮอยปานเขา อยู่ซื่อๆ ให้ยายเบิ่งกันหน่อยลูกๆ เนี่ยค่ะ นี่แต่มื้อนี้เฮามาเบิ่งรอยแผลก่อนเนาะมันก็หายแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันก็ยังเป็นรอยแผลเป็นอยู่เนาะเนี่ยบ่เป็นตาตาค่ะบ่เป็นตาหน่วยตาดารินน่ะเป็นแห้งอีหลีค่ะเป็นแห้งแล้วก็โกโก้เป็นแห้งแล้วก็เป็นคักเป็นจนนอนเลยล่ะค่ะหาวแล้วค่ะหาวแล้วดื้อแล้วพู้นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งกวนเอื้อย <laughs> ลูก KF31 กับแม่ชาโลเล่ถ้าพี่น้องท่านใดได้ติดตามก็จะเห็นอยู่เนาะที่ดาลงให้เบิ่งดูอยู่ค่ะสำหรับงัวแม่นี่นี่ดาดึงทำคลอดเองนี่ดาดึงเองทำคลอดเองเนี่ยก็เลยฮักรู้สึกฮักเขาแน่แล้วโว้ยมาเป็นลัมปีพี่น้องเอ้ยแฮงเบิ่งแฮงดูแลหลายกว่าจะได้เป็นงัวน้อยกว่าจะได้ออกมาเป็นขนาดนี้เนาะเฮาใช้ระยะเวลาบักคักเลยเด้ค่ะเนาะเห็นใจเนาะเห็นใจเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนำกันเนาะแล้วก็เข้าใจดีเลยล่ะค่ะช่วงนี้ก็ฝนแล้วช่วงนี้ก็ฝนแล้วก็มียุงชุกแล้วก็มีแมงเหลือบอะค่ะแล้วก็มีแมลงวันน่ะพี่น้องระมัดระวังนำเด้อค่ะ <laughs> ด้วยความเป็นห่วงจากนิดา <laughs> กับน้องดารินเฮาทำความสะอาดคอกดูๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฉีดใส่พาดแหน่นำแหน่ค่ะน้ำส้มควันไม้พ่นนำแหน่เนาะป้องกันไว้เนาะป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะเนี่ยนำขาก็ยังเห็นเป็นร่องรอยจุดดำๆอยู่แต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยนิดาก็ได้ทาตั้งแต่ยาม่วงกับคอปเปอร์ที่กันหนอนน่ะเนาะนิดาก็บ่ได้ใส่หยังหลายค่ะตรงแผลแตกๆนิดาก็ใส่เบตาดีนสำหรับพี่น้องท่านใดที่แบบอยากรู้ว่ารักษาแผลนะคะรักษาแผลจั่งใดนิดาก็รักษาปกติธรรมดานี่แหละค่ะบ่ให้เขาติดเชื้อแล้วก็บ่ให้แมลงวันไปไข่ไปเจาะจนมีหนอนจั่งซี้ค่ะเนี่ย <laughs> ฟูมฟักมาระยะเวลา2เดือนดีใจบักขนาดเด้ค่ะนี่ได้เห็นผลงานเจ้าของ <laughs> ผลเด้ <laughs> ได้เห็นว่ามันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเนาะถ้าบ่เจอปัญหาเราก็บ่เจอเนาะถ้าบ่เจอปัญหาเราก็บ่แบบบ่ได้เรียนรู้บ่ได้มีความรู้อะเนาะค่ะฉีดยาเองรักษาเองก็เลยถือว่าผ่านจุดนี้มาได้ก็ <laughs> ดีใจอยู่ค่ะ เนี่ย กะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ พี่น้องที่ไถ่ถามเข้ามา นิดาหัวแต่ได้มีเวลามาถ่ายน้องดารินให้เบิ่งค่ะ ตรงท้อง ตรงแผ่นหลังก็เริ่มจะเซาแล้วล่ะค่ะ เหลือเนี่ย ตรงหน้าเป็นคือจั่งฟ้าผ่าเนี่ย <laughs> เป็นหน้าแตกๆ เป็นคือฟ้าผ่าเนี่ยค่ะ เป็นรอยตกสะเก็ด หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มันก็เป็นเต็มตัวเนาะ ตอนที่เขาเป็นน่ะ เนี่ย วิธีการรักษากะลองย้อนไปเบิ่งเนาะ คลิปก่อนๆ ที่นิดาได้ลงไว้นะคะ กะอยากลงแบบละเอียดละเอียดให้พี่น้องนั่นล่ะค่ะ ได้เบิ่งได้เรียนรู้ไปนำกันเนาะ จั่งใดกะคอมเมนต์กันได้นะคะ มีหยังดีๆ กะแนะนำ กะคอมเมนต์เว้ากันได้ พูดคุยกันได้นะคะ เนี่ย เป็นพี่เป็นน้องกัน กะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ นี่ค่ะ ยังเป็นปูดๆ อยู่ กะถ้าเบิ่งอีกไปยาวๆ ถ้าเบิ่งอีกไปโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ กะช่วงนี้กะดูแลระมัดระวังเนาะ ช่วงนี้กะมียุงมีเหลือบหลายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะ ยุงกะชุกแล้ว เฮากะกางมุ้งให้งัวนำแหน่ แล้วกะทำความสะอาดคอกให้นำแหน่ บ่ให้แฉะ บ่ให้จื้นเนาะ เพราะว่ามันมีแมลงวันจั่งซี้ค่ะ พวกเหลือบ พวกไร พวกพาหะนำโรคนี่ล่ะค่ะ ลัมปีนี่ล่ะเนาะ ถ้าเป็นแล้วรักษาทันกะโอเคนะคะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าเป็นแล้วรักษาบ่ทันกะมีการสูญเสียขึ้นมานะ กะมันบ่คุ้มต่อการสูญเสียเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากว่าจะได้ลูกงัวแต่ละโตเนาะ กว่าจะผสม กว่าจะเป็นสัด กว่าจะตั้งท้อง กว่าจะคลอดอีก <laughs> ตัวนี้นิดาดึงออกมาทำคลอดเอง ตอนคลอดอะ โตใหญ่ๆ ค่ะ ลูก KF31 กับแม่ชาโลเล่ นี่ค่ะ มื้อนี้กะเอาน้องดารินมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ นี่ละค่ะ แผลกะเริ่มจะเซาแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ จั่งถ้าเขาแบบใช้ระยะเวลาแบบเซาดีแล้ว แบบบ่มีตุ่มบ่มีปูจั่งซี้ ใช้ระยะเวลาโดนปานใดอะ ต้องรอติดตาม รอชมไปโดนๆ นะคะพี่น้องค่ะ นิดาก็เป็นกำลังใจพี่น้องซุคนเลยเด้อค่ะ นี่ สามารถย้อนไปเบิ่งคลิปก่อนๆ ได้เนาะ เริ่มตั้งแต่คลอดเลยนะคะ งัวตัวนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่คลอดจนเป็นลัมปี จนล้ม จนเกร็ง จนชักกระตุกนะคะ จนนิดารักษา ว่านิดารักษาแบบใด ใช้วิธีใดแหน่ จนได้มาเป็นจั่งซี้ <laughs> ก็ลองย้อนกลับไปเบิ่งก็ได้นะคะ มื้อนี้กะบ่มีหยังค่ะ เอาน้องดารินมาอัปเดต กะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะ เนี่ย ค่ำแล้วเดี๋ยวจะเอางัวเข้าคอกแล้วค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ คิดฮอดสุผู้สุคนเลยค่ะ กะเป็นห่วงทุกคอกแล้วค่ะ ที่ได้ยินข่าวว่าเป็นอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ กะเป็นห่วงทุกคอกเลย เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเลยเนาะ ค่ะ <laughs> กับบรรยากาศบ้านสวน กับบรรยากาศบ้านทุ่งค่ะ พี่น้องค่ะ พู้นนะ เดี๋ยวจักหน่อยจะได้เอางัวเข้าคอกแล้วค่ะ กะบ๊ายบายพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ